สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานนะคะเบสิกเลยนะคะว่า มีความรู้อะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะในเรื่องของกรดเบสนะคะ พื้นฐานเลยอะไรบ้างนะคะอ่ามาดูค่ะ ก็ มาดูชนิดของ สารละลายกรดเบสดูบ้างค่ะนักเรียน ซึ่งก็ครูจะแบ่งไว้ทั้งหมดนะคะสองประเภทใหญ่ๆเลยค่ะนักเรียนก็คือประเภทที่เป็นอินทรีย์กับอนินทรีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดนะก็จะเป็นกรดกลุ่มอินทรีย์ กรดกลุ่มอนินทรีย์เบสก็เช่นกันค่ะนักเรียนเบสก็จะเป็นเบสอินทรีย์กับเบสอนินทรีย์ค่ะนักเรียนโอเคนะคะ ข้อสังเกตค่ะ ข้อสังเกตถ้าเป็นกรดพวกกรดอินทรีย์เนี่ยค่ะนักเรียนจะมีตัวเนี่ยค่ะ ซี โอ โอ เอช นะคะ ซี โอ โอ เอช อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ซี โอ โอ เอช อันนี้เรียกว่ากรดอะซิติกนะคะ อันนี้เรียกว่ากรดฟอร์มิกค่ะนักเรียน อืม โอเคนั้นจะได้จากธรรมชาตินะคะ ทีนี้เรามาดูกลุ่มของกรดอนินทรีย์ดูบ้างนะคะ กรดอนินทรีย์อันนี้จะได้จะเจอเยอะมากเลยนะคะ ในห้องแลบนะคะ จะเป็นสาร K-Me ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการทั่วๆไปเลยนะคะ กรดอนินทรีย์ก็จะเป็นกรดไฮโดรคลอริกค่ะนักเรียน กรด กรดฟลูออริกนะคะ กรดไนตริก แล้วก็กรดคาร์บอนิกค่ะนักเรียน จะสังเกตว่านะคะกรดเหล่านี้นะจะมีไฮโดรเจนค่ะนักเรียน หมายความว่ากรดทุกตัวจะสาจะสามารถปล่อยไฮโดรเจนไอออนออกไปได้นะคะ มาดูเบสกลุ่มอินทรีย์ดูบ้างค่ะนักเรียน <coughs> ถ้าเบสกลุ่มอินทรีย์ก็จะมีหมู่เอมีนค่ะนักเรียนเห็นไหมคะ สังเกตจะมี เอ็น เอช สอง ค่ะนักเรียนตรงนี้นะคะ เอ็น เอช สอง เอ็น เอช สอง อันนี้เรียกว่าเป็นสารกลุ่มเอมีนนะคะ เป็นหมู่ฟังก์ชันเอมีน ถ้าเป็นเบสอนินทรีย์ข้อสังเกตจะมี โอ เอช เห็นไหมคะนักเรียน ก็คือมีไฮดรอกไซด์นั่นเองค่ะนักเรียน มีไฮดรอกไซด์นะคะ โอเค นั้นจะได้แล้วว่าเราสามารถแบ่งกลุ่มกรดเบสได้ทั้งหมดสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือเป็นกลุ่มอินทรีย์กับกลุ่มอนินทรีย์นะคะ ทีนี้เรามาดูสมบัติทั่วๆไปนะคะของสารละลายกรดเบสดูบ้างค่ะนักเรียน อันนี้ก็คือตั้งแต่ระดับม.ต้นแล้วล่ะค่ะว่า กรดจะเป็นยังไงคะ กรดรสเปรี้ยวนะคะ เบสรสฝาดแบบนี้ค่ะ ส่วนกรดเปลี่ยนกระดาษลิตมัสนะคะ น้ำเงินแดง ส่วนเบสก็แดงเป็นน้ำเงินนะคะ ทั้งกรดทั้งเบสนะคะนำไฟฟ้าได้หมดเลยค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ กรดสามารถเกิดปฏิกิริยากับโลหะได้แก๊สไฮโดรเจนนะคะ เบสก็เช่นกันค่ะนักเรียน เบสก็เช่นกัน แล้วอันสุดท้ายนะคะ กรดนะคะ จะสามารถทำปฏิกิริยากับเบสได้เกลือกับน้ำ เบสก็เช่นกันค่ะนักเรียน เบสก็ทำปฏิกิริยากับกรดได้เกลือกับน้ำเหมือนกัน อันนี้แก้หน่อยนะคะ บอกง่ายๆว่ากรดกับเบสทำปฏิกิริยากันได้เกลือกับน้ำนะคะ อ่าโอเค ทีนี้นี่มาดูการนำไฟฟ้าดูบ้าง อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะว่าสารละลายกรดและก็สารละลายเบสเนี่ยนำไฟฟ้าได้นะคะนักเรียน อยู่ที่ว่ามันจะนำได้มากหรือนำได้น้อยแค่นั้นเอง ถ้ากรดกับเบสตัวนั้นสามารถนำได้ดี เราจะเรียกมันว่าอิเล็กโทรไลต์แก่นะคะ สารละลายไหนก็ตามที่จะ นำไฟฟ้าได้เล็กน้อย เราจะเรียกมันว่าอิเล็กโทรไลต์อ่อนค่ะนักเรียน อืมมาดูกรด ก็มีทั้งแบบนำไฟฟ้าได้ดีมาก แล้วก็นำไฟฟ้าได้เล็กน้อย เบสก็เช่นกันค่ะนักเรียน เบสก็สามารถนำไฟฟ้าได้ดีเหมือนกันค่ะบางกลุ่มนะคะ แต่เบสบางกลุ่มก็นำไฟฟ้าได้เล็กน้อยค่ะนักเรียน เกลือก็เช่นกัน นักเรียนครูจะบอกว่าบทนี้นะคะที่เรียนเรื่องของกรดเบส ไม่ใช่เรียนแค่กรดกับเบสนะคะนักเรียน ไม่ใช่เรียนแค่กรดกับเบสนะคะ ต้องรู้อะไรบ้างคะ ต้องรู้เกี่ยวกับกรดต้องรู้เกี่ยวกับเบส แล้วก็ต้องรู้เกี่ยวกับเกลือค่ะนักเรียน ยังมีเกลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับบทนี้ทั้งหมดเลยค่ะนักเรียน อ้าว ทีนี้เรามาดู อ่า เดี๋ยวโน้ตลงไปนะ อิเล็กโทรไลต์ก็คืออะไรคะนักเรียน อิเล็กโทรไลต์ก็คือสารละลายนะคะ สารละลาย ที่แตกตัวเป็นไอออน และนำไฟฟ้าได้นะคะ และนำไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอิเล็กโทรไลต์แก่แสดงว่าแตกตัวเป็นไอออนได้เยอะมาก แล้วก็นำไฟฟ้าได้ดีมากนะคะ แต่ถ้าบอกว่าอิเล็กโทรไลต์อ่อนก็หมายความว่าเขาแตกตัวเป็นไอออนได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็แล้วก็เลยทำให้เขานำไฟฟ้าได้ได้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะจ๊ะ อารมณ์อิเล็กโทรไลต์แก่ก็จะเป็นพวกกรดแก่ค่ะนักเรียนอ่าอิเล็กโทรไลต์แก่ก็จะเป็นพวกเบสแก่อีกตัวหนึ่งค่ะนักเรียนโอเคนะคะ เพราะแล้วไม่ว่าจะเป็นกรดแก่หรือเบสแก่นะคะ เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์แก่หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถนำไฟฟ้าได้ดีมากนะคะ ทีนี้มาดูอิเล็กโทรไลต์อ่อนดูบ้าง อิเล็กโทรไลต์อ่อนก็เป็นอะไรคะ กรดอ่อนทั้งตัวเนาะ กรดอ่อนนะคะ กับเบสอ่อนค่ะนักเรียน โอเคนะคะ ส่วนเกลือนี่เนี่ยคำว่าเกลือนะคะ เกลือเหล่านี้ก็สามารถแตกตัวได้ก็พูดง่ายๆคือละลายได้ดีมากนะคะ อันนี้การละลายได้ดีมาก ส่วนนี้อาจจะละลายได้น้อยลงนะคะ ก็เลยนำไฟฟ้าได้น้อยลงนั่นเองนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นั้นนักเรียนมาดูข้อสังเกตของเกลือนิดหน่อยนะคะ นักเรียนคำว่าเกลือนี่ก็คือไอออนบวกกับไอออนลบนะคะ หรือเรียกง่ายๆคือไอออนิกนั่นเองค่ะนักเรียน จะสังเกตเห็นไหมว่าในส่วนประกอบของเกลือนะคะ มันซ่อนไอออนบวกนะคะ แล้วก็ซ่อนไอออนลบอยู่ในนั้นค่ะนักเรียน อืมนะคะ ทีนี้อย่างโซเดียมอย่างเงี้ยค่ะ โซเดียมมันก็บวกถูกไหมคะ ส่วนคาร์บอเนตมันก็อะไรคะ ลบนะ นั้นมองออกนะคะว่าเกลือคืออะไรคะ คำว่าเกลือคือไอออนิกค่ะ ไอออนิกต้องมีอะไรคะ ไอออนิกต้องมีบวกกับลบนะคะ ต้องมีบวกกับลบ โอเคนะคะจำกรดแก่กับเบสแก่ให้ได้ บล็อกนี้คือกรดแก่ค่ะนักเรียน บล็อกนี้คือกรดแก่นะคะ บล็อกข้างล่างคือเบสแก่ ครูไม่จำบ่กรดอ่อนเบสอ่อนไม่จำบ่ไม่ต้องจำ เพราะถ้านักเรียนจำตัวแก่ได้ตัวอ่อนนักเรียนก็จะจำได้นะคะ ไปจำตัวแก่มาพอนะคะ ตัวที่เป็นกรดแก่มีใครบ้างค่ะ มีไฮโดรคลอริก อันนี้เว้นวรรคหน่อยนะคะนักเรียน เว้นวรรคนะคะ มีไฮโดรคลอริก มีไฮโดรบรอมิก มีไฮโดรไอโอดิก มีเปอร์คลอริกนะคะซัลฟิริก และก็ไนตริกค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก ตัวจำให้ได้ นี่คือกรดแก่ นี่คือกรดแก่นะ ดอกจันไว้เลยนั้นแล้วเหมือนกับว่าเรียน K-Me แล้วไม่ได้ท่องธาตุ มันไม่ได้อะไรหรอกค่ะ เช่นเดียวกันกับเรียนกรดเบสและนักเรียนจำกรดแก่ไม่ได้หกตัว มันก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นแล้ว จำเป็นที่นักเรียนต้องจำให้ได้จำเป็นเลยครูจำเป็นค่ะนักเรียนจำเป็นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เรื่องแรกพื้นฐานเรียนกรดเบสไปนั่งจำกรดแก่ให้ได้ก่อน และก็ไปนั่งจำเบสแก่ให้ได้ มาดู ดูเบสแก่ดูบ้างค่ะนักเรียน เบสแก่ก็จะเป็นลิเธียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์สังเกตนะคะว่าที่ครูพูดมาเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีอะไรคะมีไฮดรอกไซด์เหมือนกันที่ต่างกันคืออะไรคะคือโลหะหมู่หนึ่งค่ะนั่นเห็นไหมลิเธียมโซเดียมแล้วก็โพแทสเซียมนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่เป็นหมู่หนึ่งนะคะหมู่หนึ่งเข้ารวมกับไฮดรอกไซด์ถือว่าเป็นอะไรคะถือว่าเป็นเบสแก่ค่ะนักเรียนโอเคนะคะไม่ว่าจะเป็นลิเธียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์รูบิเดียมไฮดรอกไซด์อะไรพวกนี้ค่ะถือว่าเป็นเบสแก่หมดเลยนะ ทีนี้เรามาดูขยับมาแบเรียมไฮดรอกไซด์แคลเซียมไฮดรอกไซด์สตรอนเทียมไฮดรอกไซด์อันนี้เป็นพวกหมู่สองค่ะนักเรียนโอเคไหมคะงั้นแสดงว่าหมู่สองนะคะเข้ารวมกับไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ได้ไหมคะเป็นเบสแก่ค่ะแต่ว่าถามว่าทุกตัวไหมคะไม่ทุกตัวค่ะนักเรียนไม่ทุกตัวยกเว้นสองตัวข้างบนไม่ใช่นะคะ บี อี เบริเลียมนะคะ เอ็ม จี แมกนีเซียมนะคะ ซี เอ แคลเซียม เอส อาร์ สตรอนเทียม บี เอ เบเรียม อาร์ เอ เรเดียมสองตัวข้างบนนี้นะคะเข้ารวมกับไฮดรอกไซด์ไม่ใช่เบสแก่นะคะเป็นเบสอ่อนสามตัวนี้ถึง ตัวข้างล่างลงมานะคะค่อยรวมกันแล้วกลายเป็นเบสแก่นะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยโน้ตไว้ตรงนี้นะว่าหมู่สองเจอกับไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ได้ไหมเป็นได้ค่ะแต่ไม่ใช่ทุกตัวนะยกเว้นสองตัวข้างบนนะคะส่วนหมู่หนึ่งเจอกับไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่หมดเลยใช่ไหมใช่ค่ะนักเรียนโอเคนะจ๊ะกระดาษลิตมัสค่ะอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะ กลุ่มกรดมันก็ต้องเปลี่ยนน้ำเงินเป็นแดงกลุ่มเบสก็เปลี่ยนแดงเป็นน้ำเงินนะคะมีใครบ้างครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ทีนี้มาดูโฟกัสมาที่เกลือดูบ้างค่ะนักเรียน คำว่าเกลือหมายความว่าเอาครูทำไมมันสามารถเป็นได้ทั้งสามแบบเลยนั่นหมายความว่าเกลือเป็นเป็นด่างได้ไหมคะเป็นเบสได้ไหมคะเป็นได้ นั่นเกลือเป็นกรดได้ไหมคะเป็นได้ค่ะนั่นหมายความว่าเกลือเนี่ยเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสแดงเป็นน้ำเงินก็ได้หรือน้ำเงินเป็นแดงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเกลือนั้นเป็นเกลือชนิดไหนเกลือมีทั้งเกลือกรดเกลือเบสและก็เกลือ กลางนั่นเองค่ะคือไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสเลยเรียกว่ากลางนะคะ โอเคทีนี้เราจะมาดูด้วยว่าอ๋อเราจะมองยังไงหรือว่าเกลือนี้มันเป็นเกลือที่เป็นกรดหรือว่าเกลือนี้จะเป็นเกลือที่เป็นกลางหรือว่าเกลือนี้เป็นเกลือที่เป็นเบสเราจะมองได้ยังไงนะคะบทนี้จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ มามาดูตรงนี้ต่อสิ่งที่ครูจะทำให้นักเรียนดูนะคะหน้านี้คืออะไรนะคะจะเห็นได้ว่านะคะกรดไฮโดรคลอริกสังเกตนะว่าครูใส่เครื่องหมายลูกศรทิศทางเดียวไปเลยนะคะ ทิศทางเดียว ส่วนตัวนี้นะคะเป็นไปกลับนะคะ เป็นไปกลับนะ ข้อสังเกตถ้ากรดตัวไหนก็ตามที่ครูใส่เครื่องหมายทิศทางเดียว แสดงว่าเป็นกรดแก่นะคะ สมบัติของกรดแก่คือแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักเรียน หมายความว่าแตกตัวออกไปหมดเลยนะคะ แตกตัวได้เก่งมากค่ะนักเรียน เอาก็มาแตกตัวสิ อ่า ลองดูซิแตกยังไงนะคะ ไฮโดรคลอริกตัวนี้ก็จะแตกให้ H บวกนะคะ กับอะไรคะ Cl ลบค่ะนักเรียน โอเคนะคะ อ่า งั้นสรุปแล้วกรดเนี่ยสามารถแตกตัวให้ไอออนได้ ถูกไหมที่เราพูดกันไปว่าอิเล็กโทรไลต์นะคะ อิเล็กโทรไลต์ก็คือใครก็ตามที่เป็นอิเล็กโทรไลต์ก็สามารถแตกตัวให้ไอออนแล้วก็นำไฟฟ้า ซึ่งกรดแก่กับเบสแก่ถือว่าเป็นอิเล็กโทรไลต์ รวมทั้งกรดอ่อนเบสอ่อนก็เป็นอิเล็กโทรไลต์ นั่นหมายความว่ามันแตกตัวให้ไอออนบวกไอออนลบได้นั่นเองค่ะนักเรียน มันก็จะแตกตัวให้แบบนี้นะคะ แต่เนี้ยบางทีนะคะครูจะเขียนแบบนี้นะคะ นักเรียนต่อไปนี้นะครูจะเขียนแบบนี้นะคะ จะได้เป็นสิ่งที่เคยชิน เพราะฉะนั้น เป็นแบบนี้ค่ะ เอาครูทำไมเป็นแบบนั้น เมื่อกี้ครูเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ บวกกับ Cl ลบแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือไฮโดรคลอริก ถามว่าเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นแล้วเวลามันแตกตัวมันจะชอบแตกตัวอยู่ในน้ำนะคะ เวลามันแตกตัวอยู่ในน้ำมีนะอยู่ในนี้ถูกไหมคะ มันอยู่ในน้ำอ่ะ แล้วทีเนี้ยเวลาน้ำนะคะ มันเข้าจับกับตัวนี้ได้ค่ะนักเรียน มันเข้าจับกับตัวนี้ได้ พอเข้าจับแล้วปุ๊บนะคะ จากน้ำมันไฮโดรเจนห้อยสองถูกไหมคะ เข้าจับกับตัวนี้ก็จะกลายเป็นไฮโดรเจนห้อยสามค่ะนักเรียน ก็จะเป็นไฮโดรเจนห้อยสามแล้วก็บวกมาแบบนี้ ถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าถ้าสองตัวนี้เข้ารวมกันกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นตัวนี้ค่ะนักเรียน เรียบร้อย เพราะฉะนั้นแล้วครูสรุปแล้วเขียนแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมกับเขียนแบบนี้เหมือนกันค่ะนักเรียนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว การเรียนเรื่องกรดเบสนักเรียนจะเจอสารตัวนี้บ่อยมากนะคะนักเรียนเจอสารตัวนี้บ่อยมากนะคะอ่าโอเค สารตัวนี้เรียกอะไรนะคะ เรียกไฮโดรเนียมนะคะ โน้ตไว้ตรงโน้ตไว้ก็ได้นะคะว่า H บวกนะคะ ในทางกรดเบสมันก็คือไฮโดรเนียมไอออนอันเดียวกันค่ะนักเรียน อืม ตัวนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าไฮนะคะโดรเนียม ไอออน โอเคนะคะ มาค่ะ ทีนี้ ไอออนบวกคืออะไร อ่า ไอออนบวกคือไฮโดรเนียม ไอออนลบคือ Cl ลบค่ะนักเรียน มาขยับมา เดี๋ยวครูทำตัวนี้นะคะ แล้วครูก็ขยับมาทำข้อนี้นะ เดี๋ยวสลับกันข้อที่ครูไม่ได้ทำให้นักเรียนทำเองนะคะ อันนี้เช่นกันค่ะนักเรียนก็จะได้อะไรคะ H บวกนะคะ กับ Cl อ๋อ โทษที กับ เอส โอ สี่ ค่ะนักเรียน เอส โอ สี่ นะคะ H บวกตัวนี้นะคะ มันปล่อยออกมาสองตัว ถูกไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าไฮโดรเจนมันมีสองตัว มันก็ปล่อยออกมาสองตัว ซัลเฟตก็ปล่อยออกไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมที่ครูบอกว่า H บวกเหมือนกันไงกับไฮโดรเนียม เหมือนกันค่ะ นั้นครูเขียนหมายเป็นไฮโดรเนียมได้ไหม ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรคะ เกิดไฮโดรเนียมขึ้น กี่ตัวคะ สองตัวค่ะนักเรียน โอเคนะคะ ใส่เครื่องหมายบวกขั้นไว้ด้วย เพราะเป็นสารคนละตัวกันนะคะ สรุปแล้วไอออนบวกคืออะไร คือไฮโดรเนียมค่ะนักเรียนไอออนลบคืออะไร คือซัลเฟตค่ะนักเรียน เรียบร้อยนะคะ ไปข้อนี้นะคะ ข้อนี้สังเกตว่าเห็นไหมไม่ใช่ลูกศรทิศทางเดียวแล้วนะ เป็นลูกศรไปกลับ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวอ่อนค่ะ แตกตัวไม่หมด เป็นกรดอ่อนค่ะอะซิติกคือกรดอ่อนนะคะ ทีนี้เรามาแตกตัวได้ยังไงนะคะ ก็แตกตัวให้ไฮโดรเนียมเนี่ย แตกตัวให้ H นะคะ แล้วก็ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะค่ะ ไฮโดรเจนที่มันแตกออก คือมันแตกอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียน นักเรียนอย่าเอาไฮโดรเจนตัวนี้ไปแตกนะคะ ตัวไฮโดรเจนตัวนี้มันแน่นหนาถาวรค่อนข้างเสถียรแตกยากค่ะนักเรียน มันจะอยู่คู่กันกับ ซี เอช สาม ไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไฮโดรเจนที่แตกออกคือไฮโดรเจนตัวนี้ค่ะนักเรียนแตกออกไป เน้นด้วยความที่มันมีน้ำอยู่ น้ำจะเข้ามาอัตโนมัติกลายเป็นไฮโดรเนียมค่ะนักเรียน อืม ก็เขียนใหม่ค่ะ เขียนให้มันชินๆเข้าไว้นะคะ เพราะเราจะเจอบ่อยมากนะ ก็จะเป็น เอช สาม โอ บวกค่ะนักเรียน เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วไอออนบวกที่ได้คืออะไร ไฮโดรเนียมเหมือนเดิม ไอออนลบก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะคะ ให้นักเรียนไปแตกตัวลองฝึกเขียนสมการแตกตัวแล้วเติมลงไปให้ครูด้วยนะคะ ต่อมาทีนี้ลองมาดูของอ่าการแตกตัวของเบสดูบ้างค่ะนักเรียนเป็นยังไงนะคะ อืม ก็ลองดูตัว นี้นะคะสลับกันนะนี่เดี๋ยวครูทำให้ดูสามตัวนะคะ ก็แตกตัวให้ K บวกนะคะกับ โอ เอช ลบนะคะ โอ้โห แตกง่ายมากนะคะ บวกกับลบอยู่แบบเห็นชัดๆเลยค่ะนักเรียน เห็นชัดๆเลยตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบนะคะ ขยับมาตัวนี้ค่ะ อ่า ตัวไหนเป็นบวกคะ เอฟ อี เป็นบวกค่ะ ข้อนี้นะคะ แล้วก็เป็นลบคืออะไรคะ โอ เอช เป็นลบนะคะ ข้อสังเกตนะคะนักเรียน ข้อสังเกตมาดูตรงนี้นะคะ โอ เอช เนี่ยมันห้อยอะไรคะนักเรียน ห้อยสาม แสดงว่ามีการแตก โอ เอช ไปสามตัวนะคะ แตก โอ เอช ออกไปสามตัว ทีนี้ เอฟ อี ค่ะนักเรียน เอฟ อี มันจะเป็นกี่ตัว หรือโทษทีมันจะเป็นกี่ไอออนนะคะ มันจะมีไอออนประจุเท่าไหร่ นักเรียนเช็คได้ตรงนี้ค่ะ ไฮดรอกไซด์เนี่ยมันลบหนึ่งถูกไหมคะ ไฮดรอกไซด์เนี่ยมันลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณสามเป็นลบสาม แสดงว่าตัวนี้เป็นบวกสามค่ะนักเรียน เรียบร้อยค่ะ ได้ประจุแล้วบวกสามนะคะ สรุปแล้วไอออนบวกของเราคือ เอฟ อี สาม บวก ไอออนลบคือ โอ เอช ลบ อันนี้เช่นกันค่ะ K บวก แล้วก็ โอ เอช ลบนะคะ นี่ ทีนี้เรามาดู ขยับมาดูตรงนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ แตกตัวเหมือนเดิมนะคะ ข้อสังเกตตัวนี้เป็นแอมโมเนียนะคะ แอมโมเนียเป็นเบสอ่อนนะคะ นักเรียน เป็นเบสอ่อน เวลา เวลาเราจะเขียนสมการการแตกตัวของแอมโมเนียจะต้องโผล่โมเลกุลของน้ำเข้ามาด้วยนะคะ มันถึงจะแตกออกได้นะ การโผล่โมเลกุลของน้ำออกนะคะ เราก็เอาอะไรคะนักเรียน เอาไฮโดรเจนที่อยู่ในนี้ค่ะนักเรียน ปล่อยออกไปหนึ่งตัว ไฮโดรเจนของน้ำนะคะ ปล่อยออกไปให้แอมโมเนีย จาก เอ็น เอช สาม ก็เป็นอะไรคะนักเรียน เอ็น เอช สี่ นะคะ จาก เอ็น เอช สาม ก็เป็น เอช สี่ กลายเป็นประจุบวกนะคะ อันนี้เรียกแอมโมเนียมนะคะ ทีนี้จากตัวนี้ไฮโดรเจนห้อยสอง ก็เหลือไฮโดรเจนตัวเดียวแล้วค่ะนักเรียน มันก็คืออะไรคะ โอ เอช ลบนั่นเองค่ะนักเรียน เออ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม อื ก็แตกออกเป็นไอออนบวกไอออนลบได้เช่นกันนะคะ บอกง่ายๆว่าแอมโมเนียเนี่ยมันสิดึงไฮโดรเจนจากน้ำมา มา มา มาอยู่น้ำข่อย มาอยู่น้ำข่อย มันสิวางสิ พอมาอยู่แล้วก็จากจาก เอ็น เอช สาม ก็เป็น เอ็น เอช สี่ นะคะ โอเคนะ ไอออนบวกของเราก็จะเป็น เอ็น เอช สี่ บวก แล้วก็ไอออนลบคือ โอ เอช ลบนะคะ ส่วนที่เหลือให้นักเรียนไปฝึกเขียนเอาเองนะคะ โอเค มาดูกัน นักเรียนเจอข้อสังเกตอะไรไหมคะ เจอข้อสังเกตเนาะ ข้อสังเกตอะไรคะ สารที่เป็นกรดจะแตกตัวให้อะไรเสมอ แตกตัวให้ไฮโดรเนียมเสมอค่ะนักเรียน เช่นเดียวกันกับสารที่มีสมบัติเป็นเบส จะแตกตัวให้อะไรคะ ไฮดรอกไซด์นะคะ โอเคนะคะ นี่คือข้อสังเกตนะ ทีนี้ <coughs> เราขยับมาดูส่วนที่เป็นของเกลือดูบ้างนะคะ ส่วนที่เป็นของเกลือมา มาดู อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุปอีกนิดนึงนะคะนักเรียน ส่วนที่เหมือนกันของกรดก็คือไอออนบวกหรือไฮโดรเนียม ส่วนที่แตกต่างกันก็คือไอออนลบนะคะ เราจะเรียกไอออนลบที่แตกมาจากกรดเรียกว่าอนุมูลกรดนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะสรุปไว้ตรงนี้นะคะ สรุปไว้ว่านะ ไอออนบวก ที่แตก มา จาก กรดนะคะ คือ ไฮโดรเนียมนะคะ วงเล็บเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน อ่าส่วนทำไมคะไอออนบวก ที่อ๋อบวกอีกแล้ว อันนี้โทษที อันนี้เป็นไอออนลบนะคะ ส่วนไอออนลบนะคะ ที่แตกออกมาจากเบสนะคะ คืออะไรคะนักเรียน คือ อนุมูลอะไรคะ อนุมูล <coughs> กรดนั่นเองค่ะนักเรียน อีกรอบหนึ่ง ตัวที่มันแตกมาเหมือนกันเนี่ยเรียกว่าไฮโดรเนียมนะคะ นั้นกรดทุกชนิดจะสามารถแตกให้โดยไฮโดรเนียมให้ไฮโดรเนียมออกมานะ ส่วนที่ <coughs> แตกต่างกันออกไปเลยนะคะ กับกรดแต่ละชนิดก็คืออะไรคะ ไอออนลบค่ะนักเรียน กรดตัวนี้ก็จะแตกให้ไอออนลบตัวอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเปลี่ยนกรดชนิดใหม่มาไอออนลบก็เปลี่ยนไปไหมคะ เปลี่ยนไปค่ะ กรดชนิดใหม่มาไอออนลบเปลี่ยนไปไหมคะ เปลี่ยนไปค่ะ งั้นไอออนลบเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของกรด แต่ไอออนบวกกลับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเรียกตัวที่เป็นไอออนลบนี้เรียกว่าอนุมูลกรดนะคะ นี่มีศัพท์เข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะคะ อนุมูลกรดก็คือไอออนลบที่แตกออกมาจากกรดนั่นเองค่ะนักเรียน โอเคนะจ๊ะ <coughs> เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน เราก็จะสรุปได้เหมือนกันค่ะนักเรียน สรุปว่ายังไงคะ ไอออนนะคะ ไอออนลบนะคะ ที่ แตก <coughs> ออกมา จาก เบส คืออะไรคะนักเรียน คือไฮดรอกไซด์ อันนี้เหมือนกันนะคะนักเรียนเหมือนกันค่ะ ส่วนไอทำไมคะไอออนบวกนะคะ ที่ แตกออกมาจากเบสนะคะ เราจะเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอนุมูลเบสค่ะนักเรียน โอเคนะคะ เห็นไหมไอออนลบเหมือนกันเลยค่ะ เป็นไฮดรอกไซด์แต่ว่าถ้าไอออนบวกนี่คือ เอ่อ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แตกต่างกันไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับชนิดของเบส เราเลยเรียกมันว่าอนุมูลเบสนะคะ มาค่ะ ทีนี้เรามาดูเกลือดูบ้างนะคะ ส่วนสุดท้ายของของที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ มาดูการแตกตัวแตกตัวของเกลือค่ะ เกลือก็แตกออกเป็นบวกเป็นลบเหมือนกันค่ะนักเรียนอ่ะแตกออกมาค่ะอ่ะบวกค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ อันนี้คือบวกนะคะ ส่วนลบก็ตัวนี้เลยค่ะ นี่ เอาเครื่องหมายคั่นไว้ด้วยนะคะ เพราะเป็นสารคนละชนิดกัน ทีนี้ ไอออนบวกคือ Na บวกนะคะ ไอออนลบคือ Br ลบนะ ส่วนตัวนี้นะคะบวกก็คือเดี๋ยวครู เว้นให้นักเรียนทำนะคะเดี๋ยวทำตัวนี้นะ ก็จะเป็นอะไรคะ K บวกนะคะกับ ซี เอ็น ลบค่ะนักเรียน โอเค ไอออนบวกก็จะเป็น K บวก ส่วนไอออนลบก็จะเป็น ซี เอ็น ลบ ในส่วนของเกลือนะคะ แล้วก็จะมีการแยกไอออนออกมาเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ไม่ว่าจะแตกออกมาแล้วนะคะ ก็มาแยกว่ามันมีทั้งไอออนบวกและไอออนลบนะคะ ซึ่งครูพูดกันไปแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าไอออนบวกเนี่ยมาจากอนุมูลอะไรคะ มาจากอนุมูลเบสนะคะจำได้ไหมไอออนบวกมาจากอนุมูลเบสถูกไหมคะทั้นถ้าเป็นไอออนลบมันต้องมาจากอนุมูลอะไรคะนักเรียน มาจากอนุมูลกรดค่ะนักเรียน งั้นหมายความว่าเห็นไหมคะว่าเกลือสัมพันธ์อะไรกับกรดเบส รู้แล้วค่ะนักเรียน ที่เกิดเป็นเกลือได้นะคะ ที่เกิดเป็นเกลือได้ มันมาจากอนุมูลกรดนะคะ เข้ารวมกับอนุมูลเบสนั่นเองค่ะนักเรียน เออ มีอย่างนี้ด้วยนะคะอ้าวโอเค ทีนี้ครูจะบอกเลยว่าเกลือตัวนี้คือเกลืออะไรคะนักเรียน อันนี้คือเกลือกลางค่ะนักเรียน เกลือกลาง เอ้าทำไมครูรู้นะคะ เกลือกลาง เพราะว่าตัวนี้เป็นการนำเอาอนุมูลกรดอะไรคะนักเรียน เว้นที่ว่างไว้น้อยหน่อย กรดแก่นะคะ กรดแก่ทำไมรู้อนุมูลกรดแก่ อนุมูลกรดมาจากอะไรคะ อนุมูลกรดก็คือไอออนลบ ส่วนอนุมูลเบส อันนี้เป็นเบสแก่ด้วยนะคะ เป็นเบสแก่ ก็มาจาก เบส ก็คือมาจากบวกค่ะนักเรียน ก็มาดู บวกมาจากเบสถูกไหมคะ เบสก็คือไอออนบวกตัวนี้ มันเบสตัวนี้คือเบสอะไรคะนักเรียน เบสโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ซึ่งเป็นเบสหมู่หนึ่ง เป็นเบสแก่ถูกไหมคะ เพราะแล้วตัวนี้คือมาจากอนุมูลเบสแก่นะคะ อนุมูลเบสแก่อันนี้เติมลงไปนะคะ เนี่ยไอออนลบนะ ตัวไอออนลบมาจากอนุมูลกรดค่ะนักเรียน ไอออนลบมาจากอนุมูลกรด งั้นอนุมูลกรดนี้เป็นกรดอะไรคะ กรดแก่ก็คือกรดไฮโดรโบรมิกนั่นเองค่ะนักเรียน ข้อสังเกตนะว่า กรดหมู่เจ็ดนะคะจะเป็นกรดแก่นะคะยกเว้นไฮโดรฟลูออริกนะอืมงั้น F ฟลูออรีนนะคะ Cl คลอรีน Br โบรมีนไอโอดีนนะคะโบรมีนไอโอดีนนะคะคลอรีนสามธาตุนี้นะคะเมื่อรวมกับไฮโดรเจนจะกลายเป็นกรดแก่ นะคะโอเคงั้นก็จะได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาเอาอนุมูลกรดแก่รวมกันกับอนุมูลเบสแก่นะคะแก่กับแก่รวมกันมันจะเป็นกลางค่ะนักเรียนเกลือตัวนี้ก็เลยมีสมบัติเป็นกลางนั่นเองค่ะนักเรียนเรียบร้อยนะคะขยับมาตัวนี้ดูบ้างค่ะนักเรียนตัวนี้นะคะเป็นเกลืออะไรนะคะเป็นเกลือ เกลือเบสค่ะนักเรียนเป็นเกลือเบสนะคะทำไมรู้นะคะอันนี้คือเกลือเบสนะเพราะว่าอะไรคะนักเรียน เกลือตัวนี้นะมันมาจากนะเขาเอาเอาอนุมูลอะไรคะอนุมูล กรดอะไรคะ กรดอะไรคะกรดมาคือไอออนลบถูกไหม อนุมูลกรดคือไอออนลบนะและอนุมูลกรดตัวนี้เป็นกรดอ่อนค่ะก็คือกรดไฮ กรดไฮโดรไซยานิกค่ะนักเรียนอันนี้เป็นกรดอ่อนนะคะเห็นไหมถ้านักเรียนจำกรดแก่หกตัวได้นักเรียนจะจะรู้เลยนะคะว่าอนุมูลนี้มันเป็นของ อนุมูลกรดแก่หรือว่าอนุมูลเบสแก่นะคะงั้นตัวนี้ก็คือกรดอ่อนค่ะนักเรียนก็โน้ตไว้เป็นอนุมูลกรดอ่อน อนุมูลกรดอ่อนตัวนี้นะคะเข้ารวมกันกับอนุมูลเบสค่ะนักเรียน อนุมูลเบสนะคะเบสอะไรเบสก็คืออนุมูลเบสคือไอออนอะไรไอออนบวกค่ะนักเรียนอีกรอบอนุมูลเบสคือไอออนบวกค่ะโอเคนะและไอออนบวกตัวนี้คือมาจากเบสอะไร มาจากเบสแก่ค่ะนักเรียนนั้นก็โน้ตลงไปนั้นอนุมูลเบสแก่ค่ะนักเรียนอนุมูลเบสแก่เพราะฉะนั้นแล้วตัวไหนแก่คะตัวเบสแก่นะคะตัวไหนอ่อนคะตัวกรดอ่อนเพราะฉะนั้นแล้วตัวแก่ก็เลยชนะนะคะเบสก็เลยชนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นเกลือเบสนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ให้นักเรียนไปแตกออกเป็นบวกเป็นลบเองแล้วก็มาพิจารณาด้วยว่า ไอออนบวกคืออนุมูลเบสไอออนลบคือมาจากอนุมูลกรดแล้วพิจารณาต่อด้วยว่าอนุมูลกรดและอนุมูลเบสที่มาเนี่ยมันเป็นกลุ่มแก่หรือกลุ่มอ่อนนะคะ อ่ามาดูสุดท้ายนะคะสุดท้ายคืออะไร หนึ่ง สอง สามนะคะสามข้อครูสรุปได้ดังนี้ค่ะ สารละลายกรดจะแตกตัวให้ไฮโดรเนียมเสมอถูกนะคะให้ไฮโดรเนียมเหมือนกันเลยค่ะนักเรียนแต่ไอออนลบจะแตกต่างกันนะคะเราเรียกมันว่าอนุมูลกรด ข้อที่สองค่ะสารละลายเบสจะแตกตัวให้อะไรคะให้ไฮดรอกไซด์เหมือนกันค่ะแต่ไอออนบวกจะแตกต่างกันเราเรียกเราเรียกเลยเรียกมันว่าไอออนบวกนั้นว่าอนุมูลเบสนั่นเองค่ะนักเรียนอืมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้สำคัญนะไอออนบวกคืออนุมูลเบสไอออนลบคืออนุมูลกรดนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะเกลือเกิดจากการรวมกันระหว่างอนุมูลกรดกับอนุมูลเบสนะคะโอเคไหมนี่ เนี่ยนี่นี่คือความเชื่อมโยงกันนะคะว่าเกลือมันมาเกี่ยวอะไรด้วยเนาะทำไมไม่เรียนแต่กรดทำไมไม่เรียนแต่เบสนะคะก็เพราะว่าเกลือเนี่ยเป็นจะเกิดเกลือได้นะคะต้องเอาอนุมูลกรดกับอนุมูลเบสนะคะเข้ามารวมกันถูกไหมคะอนุมูลกรดก็จะเป็นไอออนลบนะคะอนุมูลเบสก็เป็นไอออนบวกนะคะเข้ามารวมกันกลายเป็นเกลือหรือเป็นไอออนิกนั่นเองค่ะนักเรียน โอเคนะคะครูก็มีข้อสรุปนะคะที่เป็นข้อสังเกตอีกนิดนึงถ้าเป็นเกลือกลางก็หมายความว่าเอาเอาอนุมูลกรดแก่กับเบสแก่มารวมกันนะคะกลายเป็นเกลือกลางแต่ถ้าเป็นเกลือกรดนะคะก็เอาอนุมูลนะคะกรดแก่กับอนุมูลเบสอ่อนนะคะมารวมกันกลายเป็นเกลือเบสเออโทษทีเกลือกรดและสุดท้าย ถ้าเป็นเกลือเบสนะคะก็ต้องเป็นอนุมูลเบสอะไรคะเบสแก่เข้ารวมกับกรดอ่อนนะคะ ทีนี้ก็ได้ข้อสรุปมาสามตัวแล้วทีนี้เราจะเริ่มมองออกแล้วว่าเกลือตัวไหนนะคะเป็นเกลือกรดนะคะเกลือเบสหรือเกลือกลางนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็สอนนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ